เดี๋ยวพี่ผมอยากรู้มากเลยรอยสักตรงหำพี่แม่งเป็นรอยเป็นรูปอะไรวะ
อ่า
รูปอะไรพี่
มังกรเหรอ
รูปจุกนม
ไอ้โฟสเนี่ยมันบอกว่ามันอยากสักแต่มันกลัวเจ็บพี่มีวิธีอย่างอื่นไหม
แนะนำแนะนำให้วาดเอา
ว่าเอา
เออแนะนำให้วาด
เพราะผมบอกว่าผมบอกว่าผมเจอพี่เก่งมาเนี่ยเขาสักทั้งตัวบอกว่าพี่เก่งสักยันหำ
เออจริง
<laughs> จริง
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 อ้าวก็จริงใช่
ครับ ตรงตรงนั้นมันตรงนั้นมันค่อนข้างแบบเซนเซน
ก็ดีที่ยัง
sensitive อ่อนโยนมากเลยนะครับเจ็บไหมครับพี่
ก็เจ็บนะเข็มลงเนื้อมันมันมันไม่ได้สำลีลงเนื้อ
กลัวไปได้แค่เข็มมึงจะบ้ากันหรือไง
ตอนสักเนี่ยช่างผู้หญิงช่างผู้ชายอะพี่
ว่า ที่หน้าเนี่ยช่างผู้ชายแต่ว่าที่ตัวเนี่ยช่างผู้หญิง ที่หน้าเนี่ยสักกับมะเหมี่ยว tattoo เกอร์เอ็มลาดพร้าวร้อยยี่สิบสองแต่ว่าที่ตัวที่อะไรอย่างเงี้ยสักข้างในหมดเลยหลายแดนเหลือเกินจำไม่ได้ว่าแดนไหนแดนไหน
<laughs> แล้วตรงหำอะพี่คือมันไม่เหมือนนั่งโม้กันเหรอวะนะพี่
ตรงนั้นผู้ชายตรงนั้นผู้ชาย
อ๋อ
แล้วภาพภาพมันแบบมันเหมือนแบบโม้กันป่าวะพี่หรือมันมันแข็งวะวะตอนสัก
ไม่แต่ไม่ไม่แต่มันสักลำบากมากตรงนั้นโมโหมันหดเข้าไปหายไปไหนก็ไม่รู้หรือจะหนักช่วยกันดึงเนี่ย
จริงเหรอ
จริงเหรอ
มัน
เออสองสามคนช่วยกันดึงเพราะมันหด
ช่วย ช่วยกันดึงเพื่อให้มันให้มันให้มันมีที่ให้สักเงี้ยเหรอ
เออ ใช่ช่วยกันดึงอ่ะให้มันตึงอ่ะเพราะว่ามันถ้ามันย่นแล้วมันสักไม่ได้ลายสักก็รู้อยู่
เรามาถามเรื่องสักหำเขา
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เอาเอาตรงๆนะ ชีวิตนี้มึงเคยรู้จักคนสักหำไหม
ไม่เคยผมเก่งมากแล้วคนที่มาเล่าให้เราฟังคือพี่เก่งลายพราง
เนี่ยคุยต่อคุยต่อคุยต่อ
อ่ะคุยต่อครับพี่ครับพี่เก่งครับ
อ่ะ ครับ
เอ่อคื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 ออ่ะพี่โจ๊กต่อพี่โจ๊กถามว่าตอนตกสะเก็ดอย่างเงี้ยครับพี่มันยังไงอ่ะ
เออมันเออตกสะเก็ดมันเป็นไงวะพี่
ตอนตกสะเก็ดเหรอ
ครับ
เออ
ตอนตกสะเก็ดก็คันเลยดิ
จริงเหรอ
นะครับผมคันรู
แล้วมันแข็งไหม
ที่ห้องน้ำอยู่ไหนครับ
อันนี้กวนหรือเปล่าพี่กวนหรือเปล่า
อ่า ไม่กวนไม่กวนไม่กวนคุยได้กำลังเดินไปห้องน้ำ
<laughs> คือเขากำลังเดินไปห้องน้ำเพื่อจะเปิดหำดูแล้วก็เล่าให้เราฟัง
อ้าวว่า เออเพื่อที่จะไปดูแหละว่าว่าไปเช็คอีกทีว่าไอ้ตอนตกสะเก็ดมันเป็นยังไง
<laughs> เดี๋ยวพี่ผมอยากรู้มากเลยรอยสักตรงหำพี่แม่งเป็นรอยเป็นรูปอะไรวะ
อ่า
รูปอะไรพี่
มังกรเหรอ
รูปจุกนม
โคตรเจ๋ง โคตรเจ๋ง
เออจริงๆเป็นรูปจุกนมแล้วก็เขียนภาษาอังกฤษคำว่าเบบี้อยู่
เอ้ย
<laughs> อ๋อไว้สำหรับให้ดูด
อ๋อ
อย่างนั้นเหรอความหมายพี่
เออจุกนมเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
พี่โอ้โห
เฮียตอนแรกตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นมังกรเป็นอะไรงี้
ครับ
ไปแบบมังกรผงาดง้ำอะไรงี้
เออ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ โอ้ใจคอจะดู